อสม อสสเสียชีวิต ทายาทได้รับเงินก้อนช่วยค่าใช้จ่ายได้จริงนะ คลิปนี้จะบอกหมดเลย ได้ประมาณเท่าไหร่ เช็คยอดรอบล่าสุดตรงไหน เอกสารอะไรต้องเตรียม และถ้าเกิดว่าลาออกจากอสมแล้วเนี่ย ยังส่งต่อได้ไหม เคลียร์ให้ครบดูให้จบนะ ใช้สิทธิ์จะได้ไม่พลาด เงินก้อนนี้ไม่ใช่ประกันชีวิตเอกชน แต่ว่าเป็นสงเคราะห์ศพแบบสมาชิกช่วยกัน ของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อสมแห่งประเทศไทย ยอดที่จ่ายจริงในแต่ละรอบก็ขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิกที่ร่วมจ่าย แล้วก็มติคณะกรรมการในรอบนั้น จึงไม่ใช่ตัวเลขคงที่ตายตัวนะ ยอดที่คนพูดถึงกันเนี่ยก็ราว ห้าแสน บางรอบอาจจะเข้าใกล้ตัวเลขนี้ได้ แต่ไม่ใช่เพดานการันตีของสมาคมนะ สิ่งที่อ้างอิงได้แน่นที่สุดก็คือ ประกาศรอบจ่ายจริงของเว็บสมาคมในช่วงเดือนนั้นๆ สรุปก็คืออย่ายึดเลขตายตัว ให้เปิดดูรอบล่าสุดนะที่เว็บสมาคม แล้วก็ใช้ตัวเลขนั้นแหละ เป็นแนวทางอ้างอิงแล้วก็วางแผนในครอบครัว หยิบมือถือขึ้นมานะ เข้าเว็บไซต์สมาคมเนี่ยไปที่เมนูรายชื่อผู้เสียชีวิตที่จ่ายเงินสงเคราะห์ เลือกเดือน เลือกปี ก็จะเห็นว่ารอบไหนเนี่ยมีมติจ่ายแล้ว ตรงนี้แหละคือหลักฐานอัปเดตล่าสุดที่อ้างอิงได้นะ ผู้รับสิทธิ์ก็คือทายาทหรือว่าผู้จัดการศพตามที่สมาชิกเคยระบุไว้ในเอกสารสมัคร ส่วนกรณีลาออกจากอสม ถ้าคุณยังคงสมาชิกภาพสมาคม และชำระเงินตามรอบต่อเนื่อง สิทธิสงเคราะห์เนี่ยก็ยังคงอยู่นะ ใช้สิทธิ์กันได้เลย เอกสารหลักมีสองใบนี้ หนึ่ง หนังสือนำส่งเอกสารขอรับเงินสงเคราะห์ ฌกสอสมสี่ สอง ใบคำขอรับเงินสงเคราะห์นะ เป็นฌกสอสมห้า พร้อมกับสำเนาใบมรณบัตร บัตรประชาชนทะเบียนบ้านของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้รับเงิน เอกสารเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะ ถ้าเกิดว่ามี ส่งผ่านไปที่รพสตหรือว่าหน่วยบริการหรือว่าศูนย์ประสานจังหวัดได้เลยนะ หรือจะไปยื่นที่สำนักงานสมาคมก็ได้ รูปแบบการจ่ายเงินก็เป็นรอบพิจารณาของคณะกรรมการ เอกสารครบถูกต้องจะช่วยให้เข้ารอบเร็วขึ้น จากนั้นสมาคมก็จะประกาศนะ รอบที่จะจ่ายเนี่ยบนเว็บไซต์ ถ้าต้องการยืนยันสิทธิ์เช็คสถานะสมาชิก หรือว่าถามวิธีการชำระเงิน ติดต่อสำนักงานสมาคมโดยตรงได้เลยนะ อยู่ที่อาคารบนถนนติวานนท์จังหวัดนนทบุรี หรือโทรไปที่ ศูนย์ สอง ห้ เก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือเข้าไปที่เมนูติดต่อเราในเว็บไซต์ของสมาคม สิ่งต่อไปนี้แนะนำให้ทำนะ เป็น checklist กันพลาดสิทธิ์สี่ข้อ ข้อแรกตรวจชื่อผู้รับผลประโยชน์ให้ตรงชีวิตจริง ข้อสองเนี่ยเก็บสำเนาใบสมัครแล้วก็เอกสารสมาชิกไว้ที่บ้านนะ บอกให้ญาติรู้ด้วย ข้อสามขาดส่งหรือว่าลืมชำระเนี่ยอาจจะพ้นสมาชิกภาพและเสียสิทธิ์ได้ และข้อสี่เวลาเกิดเหตุรีบแจ้งรพสตหรือไม่ก็หน่วยบริการนะ เพื่อออกแบบนำส่งแล้วก็ยื่นชุดคำขอให้ครบ สรุปอีกทีนะ เงินก้อนฌาปนกิจอสมอสสเนี่ยจ่ายจริง แต่ว่ายอดไม่ตายตัว ขึ้นอยู่กับรอบแล้วก็จำนวนสมาชิกที่ร่วมจ่าย เช็คอัปเดตรอบล่าสุดได้ที่เว็บของสมาคมได้ทุกเดือนนะ ดาวน์โหลดเอกสารได้ทุกหน้าเลย ไปที่ดาวน์โหลดแบบฟอร์ม และถ้าสงสัยเนี่ยโทรหาสมาคมได้เลยนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้ว ใครนะ อยากจะตรวจสอบว่ารอบจ่ายล่าสุดจ่ายเมื่อไหร่จ่ายทันทีเนี่ย รีบไปเช็ค เพื่อจะได้ไม่พลาดสิทธิ์กัน